สวัสดีนะครับวันนี้จะพาท่านไปทำความรู้จักกับ กิมบอล moza mini mx นะครับ ครับผมก็ได้แกะกล่องไป เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อเอาไป ทดลองใช้แล้วก็ฝึกใช้สำหรับกิมบอล moza mini mx นะครับ เพื่อที่จะ นำกลับมารีวิวนะครับว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับหลายท่านก็คงจะเคยเห็นคนอื่นรีวิวมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ เขาก็บอกว่าดีอย่างโน้นดีอย่างนี้นะครับใช้ง่ายโหลดโปรแกรมก็นิดง่ายนิดเดียว อันนั้นเขาก็ฝึกการใช้งานมา บ้างแล้วนะครับเขาถึงใช้ได้อย่างนั้นนะครับแล้วก็เขาเป็นพนักงานขายเขาก็ อาจจะมีความคล่องมีความชำนาญแต่เราซื้อมาใหม่หัดใช้ใหม่จะซื้อมาเพื่อใช้งานเองนั้นมันจะคุ้มกับราคาที่เรา ซื้อมาหรือเปล่านะครับ จะใช้ดียังไงหรือไม่ดีหรือว่ามีข้อจำกัด ยังไง ก็ขอให้ทุกคนดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ดูแล้ว ก็จะได้ตัดสินใจได้ว่าน่าจะซื้อในราคาแค่นี้หรือว่า ไม่น่าซื้ออาจจะไม่คุ้มกับราคาเงินนะครับ เราจะ พาท่านเข้าไปทำความรู้จักกับ moza mini mx เลยนะครับ อันนี้ผมก็แกะออกไปแล้วนะครับก็มาดูกันนะครับว่า หน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่กล่องข้างนอกอย่างนี้นะครับก็จะตั้งไว้เลย เปิดออกมาแล้วนะครับก็มี ใบ รับประกัน วิธีใช้นิดหน่อยนะครับภาษาไทย แค่เวลาหมุน เวลาเสียบเวลา ใส่โทรศัพท์นะครับมีใบรับประกัน มีเบอร์ติดต่อกลับแล้วก็มี QR code สำหรับ ที่จะติดต่อทางร้านแล้วก็ ลงแอปนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นคู่มือ สองด้านนะครับด้านหนึ่งเป็น น่าจะเป็นภาษาจีนนะครับภาษาจีนหรือภาษา ฮ่องกงญี่ปุ่นอะไรก็ไม่แน่ใจนะครับ ส่วนด้านนี้ก็ จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ถ้าไม่มีความชำนาญก็อ่านจะยากนะครับตัวเล็กด้วย ส่วนหน้าตาในนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สวยนะครับอันนี้ผมก็แกะมาใส่ไปแล้ว ครับ ดูรูปร่างเท่ากับฝ่ามือพอดีเลยนะครับ มือซ้ายมือขวา ก็เบานะครับ ประมาณ4 ขีดใช่ไหมครับเขาบอกไว้แล้ว นี่ก็จะเก็บไป อันนี้ก็ มีกันชื้น ส่วนอันนี้ก็มีภาษาคู่มือ ภาษาอังกฤษภาษา หลายภาษาแต่ไม่มีภาษาไทยนะครับอ่านไม่ออกโอเค ไม่ต้องพูดถึง มีอันหนึ่ง กล่องใต้นี้นะครับ แกะยากนิดนึงเก็บไป มีถุงผ้า และก็มี ไตรพอด สำหรับเสียบตัวนี้นะครับพอดีผมแกะออกไปแล้วครับอยู่ในนี้นะครับ ก็ ผมเลยไม่ได้ใส่ไว้นะครับ อันนี้ก็จะ ไปอย่างไวนะครับเพราะคนอื่นรีวิวมาเยอะแล้ว อันนี้เขาก็บอกให้ ทำอย่างนี้นะครับ จับด้านนี้ หมุนเข้าหาตัวอย่างนี้ หมุนขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วกลับลงมาปุ๊บอย่างนี้ แล้วก็พยายามบิด ให้คลายล็อก ฝั่งนี้ก็ บิดให้คลายล็อกเหมือนทั่วไปที่เขาทำกันนะครับ ถ้าจะให้ดีแล้วก็เอานี้มาหมุนใส่ไว้ เรียบร้อย กางออกก็วางได้สบายเลย อันนี้ก็หมุนได้นะครับ ถ่ายโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์ผมก็ค่อนข้างจะใหญ่หน่อย ก็ใส่ไปเลย ก็ดูให้กลางนิดนึงนะครับ ก็จะไปอย่างเร็วนะครับเดี๋ยวจะเสียเวลาท่านผู้ชม แต่ขอร้องให้ ก่อนจะใส่นะครับ มาเปิดแอป หรือว่าท่านยังไม่โหลดแอปนะครับก็ ไปโหลดมาเลยนะครับจะได้ ไม่ต้องเสียเวลานะครับโหลดแอปก่อน ทางที่ดีนะครับ ก็เข้าไปที่ไลน์แล้วก็ยิง QR code มาตรงนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะข้ามขั้นตอนนี้นะครับเพราะทุกคนเขาก็รีวิวกันมาเยอะแล้ว พอ เข้าไปปุ๊บ เขาก็จะให้เรา Connection นะครับเขาให้เรา connection ในนี้นะครับ ก็โดยนี้เขาก็จะมีบอกครับอันนี้บอกเขามีบอก4ขั้นตอนแค่นี้นะในใบนี้นะครับ แต่ในนี้เรา ก็จะมีขั้นตอนค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนที่ไม่เข้าใจ ที่ยากๆนิดนึงก็คือตอนเขาจะให้ลง อีเมล Gmail อะไรต่างๆสำหรับ เบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าไม่ต้องลงตรงนั้นนะกดข้ามไปตรงที่ เขาจะมีบอกนะครับเขาอ่านในนี้นะครับ ผมก็ทำตามเขานะครับ ดูด้านล่างนี้นะครับใครจะซื้อ นะครับเรื่อง เชื่อมต่อบลูทูธในแอป Moza Genie นะครับ ระบบจะให้ใส่อีเมล เพื่อลงทะเบียน Account ต่างๆนะครับ สามารถข้ามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ โดยตรงโดยลง ตรงคำว่า over สีเทานะครับ ก็พยายามตรงนี้จะต้องพยายามเข้าใจให้ดีๆนะครับเวลาเราเข้าไปครับมันจะติดอยู่ตรงนั้นหน่อยเดียวนะครับจะใช้เวลานานมากผมก็จะใช้เวลานานนะครับจนต้องโทรกลับ หาคนขายนะครับเขาก็บริการดีนะครับเขาก็บอกมาก็โอเคนะครับ ส่วนตรงนี้เปิดแล้วนะครับผมก็เปิด ให้หน้าจอมาอย่างนี้นะครับ ก็จะใส่ก่อนนะครับเพราะว่า ไอของผมมันซัมซุงมันจะมีตรงนี้ ที่เปิดปิดมันอยู่ตรงมันจะไปคล่อมกันตรงนี้พอดีแต่มันไม่โดนนะครับแต่เวลามันจะเปิดยากนะครับ ยี่ห้ออื่นไม่รู้นะครับแต่เป็นซัมซุงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็กะให้ใส่มันตรงกลางนิดนึงนะครับ ก็ใส่ก็ไม่ยากครับใส่ ชั่งน้ำหนักให้มันเป็นอย่างนี้นะถ้ามันหนักนี้แล้วก็ขยับขยับนิดนึงนะครับ ครับแล้วก็กดปุ่มเปิดแบบที่เขาคนอื่นเขาลงเขาบอกนะครับก็กดอย่างนี้นะครับกดที่เดียวนะครับกดปุ๊บ ก็จะขึ้นมาเลย กดแช่นานนิดนึงนะครับขึ้นมาแล้ว ทีนี้ผมก็จะ แคปหน้าจอของผม ไปด้วยนะครับว่าจะทำยังไงนะครับ ครับนะครับพอถึงตอนนี้นะครับก็เห็นตรงนี้นะครับ เขาจะบอกว่า connection นะครับตัวนี้เราก็กดไปเลยนะครับมันก็จะหมุนหมุนติ้วติ้วขึ้นมาแล้วก็กด สองข้างบนข้างล่างนะครับก็รออยู่นิดเดียวนะ มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้คือหลังจากที่เราโหลด พยายามโหลดที่ผมบอกนะครับอ่านให้เข้าใจแล้วก็ทำให้ได้นะครับ ทีนี้ตอนนี้มันอยู่ที่หน้าวิดีโอนะครับผมก็จะ ลองเลื่อนเป็น รูปภาพนะครับก็จะกดไป2ทีนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็น โฟโต้นะครับ ถ้าจะถ่ายก็กดไปเลยนะครับ1ครั้ง ก็ กดตรงปุ่ม กดตรงปุ่มด้านนี้นะครับ อันนี้นะครับ